สวัสดีครับน้องชายแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมช่อฟ้า ต่อแหลมเทียนน้อยครับ
โหเห็นซ้อมหนักเลยเมื่อกี้นี้ เข้าค่ายมากี่วันแล้วเนี่ย
ก็ได้ สองสาม อาทิตย์แล้วครับ
สองสามอาทิตย์เป็นไงร่างกายตอนนี้
ก็ยังประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เราเราชกไฟสุดท้ายเมื่อไหร่จำได้ไหม
วันที่ เก้า เมษา
ชนะใครเจอใครจำได้ไหม
ที่
ไม่แปดก็เก้าที่ชนะ
อา ครับที่ชนะ
ชนะมงคลเพชร
อ๋อ
ครับ มงคลเพชร
อ๋อ
วันนั้นชนะลูกอะไรอะเพราะเขาลงเอวไม่หรือว่าเราชนะเพราะอาวุธ ในมุมมองเรานะ
ใช่ครับก็ ใช่ครับ ผมก็คิดว่าชนะเพราะอาวุธครับ
เพราะอาวุธใช่ไหม
ครับ
เดินด้วยนะ
ครับ
อืมแข็งแรง
ครับ
ออกฟอร์มหลังเป็นไงชนะ มงคลเพชรก่อนหน้านั้นเป็นไงบ้าง
ก็ชนะน็อกประจัญบานครับ
เออก่อนนั้นอ่ะ จำได้ไหม
ก่อนหน้านั้น
ชนะมากี่ไฟต์ติดแล้วเนี่ย
ก็
น็อกเขี้ยวพยัคฆ์ด้วยปะ
มี ใช่ครับ ก่อนหน้านั้นจำไม่ได้แล้วครับ
โอ้
ชนะ ชนะลูกนิมิตมั้งครับ
อ๋อ
ก็จำไม่ได้
แพ้ไฟสุดท้ายเมื่อไหร่จำได้ไหม
แพ้ไฟต์สุดท้ายเมื่อปีที่แล้ว
แพ้ใคร
เอ่อ ยอดขุนทัพครับ ที่ ธนกรอะครับ
นี่ชนะติดติดมาประมาณห้าไฟต์มีนะเนี่ย
อ๋อ เออเออแพ้
มีไหม
มี มีพ่ายแพ้ยอดขุนทัพไฟต์เดียว
อ๋อแพ้แบบพลิกด้วยวันนั้นอ่ะ
ครับ
แสดงว่าห้าหกไฟต์หลังก็แพ้อยู่ไฟต์เดียว
อืมโอ้ฟอร์มดีมากฟอร์มดีมากร่างกายแข็งแรงมาก weight เก่งๆของเรา weight ไหน
ก็ตอนนี้ ร้อยสามสาม
แล้วถ้าก่อนหน้านี้
สามสาม
ก่อนหน้านี้ก็ต่อย ร้อยสามสิบ
โอ้โหตอนนี้เราสามสามแล้วนะ
อ๋อ ไปปล่อยกิโลอ่ะ
ก็ประมาณ หกสิบห้า
โอ้แต่ว่า weight ที่ดีที่สุดขอไปร้อยสามสาม
ร้อยสามสาม
มีรายการแล้วด้วย
ร้อยสามสอง ร้อยสาม
ใช่ไหมตอนเนี้ย
ครับ
เห็นบอกว่าเจอเหนือธรณีปะ
ครับ น่าใช่มั้งครับ
เจอแบทแมนเหนือธรณี
ครับ แต่ก็
วันที่เท่าไหร่อะที่ตีไว้คร่าวๆยังไม่รู้วันเนาะ
ครับ ก็ยังไม่รู้ครับว่า
เฮ้ยไม่เคยเจอกันเนาะเมื่อก่อนอยู่สายส่งเหมือนกันนี่
ไม่เคยครับไม่เคยเจอครับ
ไม่เคยไม่เคย
ทำไมตอนนั้นไม่ได้เจอกันนะ
อ่าแบท
เขายังไม่ไม่ไม่
แบทแมนอาจจะยังไม่ถึงหรือเปล่า
ไม่ไม่รู้เหมือนกันครับ
ไม่ถึงเนาะ
อ่าอ่าอ่า
เออเออเออชื่อมวยฟอร์มมวยตอนนั้นไม่ถึง
เห็นบอกว่าจะต่อยที่ช่องเจ็ดด้วย
ครับ
เราเคยต่อยช่องเจ็ดบ้างไหม
ยังไม่เคยครับ
ยังไม่เคยเลย
อ้าว
ข้ามไปแต่ช่องเจ็ดแล้วอย่างนี้กลัวเรื่องของหน้าทรงหน้าเสืออะไรไหม
ก็ นิด ๆ ครับ
อ๋อช่วงหลังเราเห็นแบทแมนต่อยบ้างไหม
ก็ เห็น
เป็นไง
ก็ดีครับ
ฝีมือ
ครับก็เป็น
ฟอร์มดีด้วย
เรียกว่าฝีมือครับ
แล้วเขาเป็นแชมป์ช่องเจ็ดด้วยนะ
ใช่ครับ
เป็นไงเจอมวยฝีมือแบบจุกจิกอยู่ข้างเชือกแบบนี้เราเราชอบไหม
ก็ พยายามหาลูกแก้ครับ
เออเออที่ผ่านมาเราเคยเจอมวยทรงแบบนี้ไหม
ก็ ก็มีเจออยู่ครับ ก็อย่างเขี้ยวพยัคฆ์งี้ก็ก็
เที่ยวพยัคฆ์ประจันบานอะไรพวกนี้ก็ฝีมือเหมือนกัน แล้วยังไงดีจะวางแผนยังไงไฟนี้
ก็พยายามติด ติดตามเกมของเราครับ
ตามเกมก็บู๊เหมือนเดิมนะ
ครับ
เออเดินอัดเดินชนเหมือนเดิม
ครับ
นะครับโอ้โหแต่ว่าฟอร์มหลังดีมากนะเขาก็สดเราก็สด
เขาใช่ เออเขาเขาแจ้งมาชกพิกัดเท่าไหร่รู้ไหมกับแบทแมน
อืม
เห็นบอก ร้อยสามสี่
ร้อยสามเท่าไหร่
สาม
ร้อยสามสี่
สามสี่
สามสี่ก็โอเค
อ๋ออ๋ออ๋อเราไม่ได้ชกกลางวันนานหรือยัง
ก็ นาน ก็นานอยู่ครับแล้วช่วงนี้ก็
คิดว่ามันจะมี มีปัญหาไหม
มันไม่ค่อยได้มีชกอะ
อ่ะขอให้มีรายการเนาะ
ครับ
เออได้ชกหมดอ่ะ
อย่าพูดอย่าพูด ชกก่อน มันมีชกบ้างไม่ชกบ้างครับ ก็อย่างว่าโควิดอะครับ
เออ
มันก็ชก ๆ หยุด ๆ ชก ๆ หยุด ๆ อย่างเงี้ยครับ ก็ธรรมดา
แต่มันก็เป็นเหมือนกันหมด
ช่อฟ้า
ครับมันก็เป็นเหมือนกันหมด
น่าใช่ไหม
ช่อฟ้าเคยเป็นเป็นแชมป์อะไรปะ
มีเป็นแชมป์ เอส วัน
รุ่นไหน
รุ่น ร้อยยี่สิบสอง
เส้นเดียวเหรอ
เส้นเดียว
เออไม่เคยชิงอะไรเลยเหรอ
ก็เคย
เออแปลกนะ
เคยชิงราชดำเนิน
กับใคร
ตั้งแต่ ร้อยห้า กับพระจันทร์ฉาย
อ๋อแพ้วันฉายร้อยห้าหลังจากนั้นก็ไม่ได้ชิงอีกเลย
ก็ไม่ได้ชิง
โอ้เออแปลกนะ
ได้ชิงทีหนึ่งแล้วก็ได้แชมป์ทีหนึ่ง
ฟอร์ม เออเออแล้วเราเคยได้ค่าตัวสูงสุดเท่าไหร่
แสนสองครับ
แสนสองไฟต์ไหน
ที่ต่อยพวกรถถังอะไรตอนนั้น
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ตอนนั้นเปลี่ยนชื่อยัง
เปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนแล้วเป็นช่อฟ้าแล้วนะ
อืมใครเป็นคนเปลี่ยนชื่อให้เราจากเทียนขาวเป็นช่อฟ้า
ครับ พี่ตู่ครับ พี่ตู่
อ๋อทำไมอ่ะเพราะอะไร
ไม่รู้มาครับ
แต่ว่าพอเปลี่ยนชื่อนี่ฟอร์มดีเลยนะ
คนที่ทักพี่ตู่ชื่ออะไรจำได้ไหม
อะไรนะครับ
คนที่ทักพี่ตู่อ่ะชื่ออะไรจำได้ไหม
ไม่รู้ครับ มี แต่มีคนบอกให้ ให้ทักพี่ตู่ว่าให้ ให้เปลี่ยนชื่อผม
จำชื่อคนนี้ได้ไหม
อืม
ไม่ ไม่รู้เหมือนกันครับ
เขาเป็นเซียนมวยผมก็จำไม่ได้พี่ตู่เคยบอก
อาแต่เห็นบอก พี่ตู่บอกว่าเป็นเซียนมวย แต่ผมไม่รู้จัก
คุณบอกว่าให้พี่ตู่บอกให้ไปเปลี่ยนชื่อ
อา ครับ
อ๋อ
แต่พี่ตู่ก็เล่าให้ฟังว่าให้เปลี่ยนชื่อ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนบอก
อ่า
อืมอ่ะภาคนี้ตั้งเป้ายังไงบ้าง
ก็ทางพ่อว่า <chuckles>
ก็ทำให้ดีที่สุดทุกไฟท์
ก็ยังไม่ ครับ ก็ทำให้ดีที่สุดอะครับ
ทำฟอร์มให้ดีที่สุด อืมแต่คือ
ทำหน้าที่เต็มที่แน่นอนอยู่แล้วครับ
อืมเต็มที่ทุกไฟท์เพราะว่าช่อฟ้านี่ถอยหลังไม่เป็นอยู่ละ
ครับ ครับ
เออคิดพูดถึงรถถังหน่อยมีโอกาสอยากจะล้างตาไหมเจอกันกี่ไฟท์กับรถถัง
สอง ครับ
เป็นไง
ก็แพ้ทั้ง สอง ครับ
แพ้แบบไหน
ก็แพ้ ยังไงอะ
แพ้เหลี่ยมแล้วหรืออะไร
ครับ ก็แพ้ลูก ยังไง รู้ มีหน้าเสือด้วยอะไรด้วยครับ ผมก็คิดว่า
อ๋อแสดงว่ายังคาใจอยู่นะ
ก็ยัง ก็ได้อยู่ครับ
ถ้ามีโอกาสเนาะรอบเวทไหนดีกับรถถัง
ครับ ก็ไม่รู้ครับว่าเขายังชกเวตเวตไหนอยู่
สามสามสามสี่ได้นะ
ครับถ้าสามสาม
อืม
สามสี่ ได้ก็ต่อย
ยังเวทได้กันอยู่เนาะ
อุ้ยเคยมีข่าวสองหนึ่งนี่นี่ใช่ไหมรถถังอ่ะ
สองหนึ่ง
ครับ
แต่ตอนนั้นเขาเขาไม่ต่อย
มัน
อืม
เอ้ยเราไม่ต่อยเอาเราหนึ่งหนึ่งดีกว่าเนาะ
ครับ
ตอนนั้นเป็นช่อฟ้ากับยอดขุนทัพมั่งที่สองหนึ่งรถถัง
<laughs> ขอหนึ่งหนึ่งดีกว่า เออใช่ใช่ใช่ อ่าอ่าอ่า
ใช่ไหมครับ
อ่ะพูดถึงพี่ตู่เมื่อสักครู่นี้ฝันเห็นลูกพี่บ้างไหม
ก็เคยฝันครั้งเดียวครับ
เป็นไงพี่ตู่มาให้หวยเหรอ
จริงเหรอ
ไม่ครับ ก็ฝันมาหาอะไรปกตินี่แหละครับ แต่ไม่เคยฝันอะไร
อืม อ๋อ
นานยังอ่ะ
ก็นานแล้วครับ ตั้ง ตั้งแต่เดือนที่แล้ว
อืมถูกหวยกับเขาไหมเนี่ย
ไม่ครับ
<laughs> ก็ยัง
ซื้อ ซื้อแต่ลอตเตอรี่ครับ
ก็ยัง อ๋อก็ยังคิดถึงลูกพี่อยู่ตลอด
ก็ ครับ ก็คิดถึงอยู่
มองแนวทางอนาคตยังไงบ้างเพราะว่ารู้สึกว่าโควิดนี่มารบกวนชีวิตการเป็นนักมวยเหลือเกินมีแผนสำรองไว้ว่าต่อยมวยไปด้วยเปิดร้านค้าไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
อ๋อ ก็ตอนนี้ยัง ยังไม่ได้คิดเลยครับว่า ถ้าเปิดร้านค้ามันก็
อ๋อไม่เหมือนเดิม
เปิดอะไรอะครับ พี่จะขายอะไรอะ
อืม อืม
มันก็แยกกันหมดอะพี่ อาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
พี่ขายของมันครับ
ก็สู้แบบนี้ดีกว่าชกมวยไปด้วยสอนมวยไปด้วยเพราะมีต่างชาติมาเรียนนี่เราได้รายได้เพิ่มไหม
ไม่ ๆ ๆ ไปอยู่ของค่าย ผมก็ตอนนี้ก็มีแต่ชกมวยอย่างเดียวครับ ก็ขอเป็นชกมวยอย่างเดียวก่อนดีกว่า
อ๋อ
ตอนนี้ยังไม่คิดธุรกิจอะไรแล้วครับ
อ่าอ่า
เพราะดูแล้วธุรกิจอื่นก็ไม่ ไม่ได้ดีกว่าอะไร
อืมใช่ใช่
มากเท่าไรครับ
ตอนนี้ขอแค่มีรายการชก
ก็แย่ก็แย่กันหมด
เอ นะเอาฝากแฟนมวยหน่อยฮะช่อฟ้าครับ
ก็ฝากแฟนมวยนะครับ ก็ผมช่อฟ้านะครับ ก็จะทำเต็มที่ให้ทุกไฟต์ครับ ก็ทำผลงานให้ดีที่
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวเราดูช่องเจ็ดสีวันที่เท่าไหร่นะ
มันไม่ชัวร์
มันไม่ชัวร์พี่
ยังไม่ชัวร์ด้วยยังไม่ชัวร์นะ